เรื่องราวอาถรรพ์ลี้ลับของศาลปู่โทนกันหน่อยฮะคุณผู้ชมฮะตรงจุดที่ว่านี้เขาเป็นถนนสายใหญ่ที่จังหวัดปราจีนบุรีนะฮะแล้วเขาบอกว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นเนี่ยบ่อยครั้งมากนะครับอย่างล่าสุดเมื่อคืนที่ผ่านมาครับคุณผู้ชมฮะปรากฏว่ารถพ่วง18ล้อฮะวิ่งมาอย่างเร็วแล้วก็แหกโค้งนะฮะพลิกคว่ำไฟลุกท่วมนะครับตรงทางลงเขาตรงนี้ฮะแล้วเขาบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ใช่ครั้งแรก คือโค้งเนี้ยได้ฉายามาก่อนฮะว่าเป็นโค้งพันศพเลยนะ เนี่ยฮะ
ครับอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นไปฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมานะฮะเป็นอุบัติเหตุรถบรรทุกพ่วง 18 ล้อแหกโค้งนะฮะพลิกคว่ำทางลงเขานะครับบริเวณถนนสาย 304 นครราชสีมาถึงกบินบุรีตำบลบุพรามนะฮะอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีสภาพรถอย่างที่เห็นนะไฟลุกท่วมทั้งคันเป็นรถบรรทุกมวลกระดาษมาเนี่ยนะครับ รถพลิกคว่ำชนอัดติดกับราวคอนกรีตกั้นสะพานฮะรถเนี่ยพังเสียหายยับเยินก้อนกระดาษกระจายเกลื่อนถนนกีดขวางการจราจรขาลงเขาทั้งสองช่องจราจรรถยนต์เนี่ยไม่สามารถผ่านมาได้นะครับเจ้าหน้าที่ดับเพลิงก็ระดมฉีดน้ำดับไฟนานกว่าครึ่งชั่วโมงเพลิงจึงสงบส่วนคนขับรถชื่อว่านายสมพงษ์อันทเกตอายุ 46 ปีมีพลเมืองดีครับไปช่วยเหลือออกจากกองเพลิงได้ทันก็รอดตายจากการถูกไฟคลอกอย่างหวุดหวิดสอบถามนายสมพงษ์ครับบอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นอุบัติเหตุจุดนี้นายสมพงษ์บอกว่าตอนนั้นเนี่ยเมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุปรากฏว่าลมเบรกหมดครับทำให้ควบคุมรถไม่ได้ก็พยายามจะประคองรถจนมาถึงทางโค้งซึ่งเป็นทางลงเขานะครับก็เกิดแหกโค้งแล้วก็พลิกคว่ำจนกระทั่งไฟลุกท่วมทั้งคันอย่างนี้แหละครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณช่วงกลางคืนเมื่อวานที่ผ่านมานะคุณผู้ชมฮะแต่ยังไม่ทันที่จะเคลียร์เส้นทางเสร็จเลยฮะเพราะยังมีกลุ่มก้อนกระดาษที่บรรทุกมาเนี่ยกระจัดกระจายนะเจ้าที่ก็เร่งเก็บกันอยู่แต่ปรากฏว่าเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนขึ้นมาครับเป็นรถเทรลเลอร์ฮะที่พลิกตะแคงคว่ำเหมือนกันครับคุณผู้ชมไปดูภาพพร้อมกันเลยฮะนี่ฮะเป็นรถเทรลเลอร์ที่ขับมาเส้นทางเดียวกับรถพ่วง18ล้อที่พลิกคว่ำเมื่อคืนที่ผ่านมาครับ
ครับ
เกิดเหตุการณ์คล้ายๆกันเลยฮะพลิกตะแคงขวางทุกช่องทางฮะแล้วก็มีขี้ยางพาราเนี่ยที่บรรทุกมาหล่นกระจายเกลื่อนเต็มถนนเลยเรียกได้ว่าอุบัติเหตุบนศาลปู่โทนที่ว่านี้นะเกิดขึ้นเป็นรายวันเลยนะคือที่ผ่านมามีทั้งคนบาดเจ็บบางคนก็ตายมาทิ้งชีวิตไว้บนทางโค้งแห่งนี้อยู่หลายศพด้วยกันฮะย้อนกลับไปฮะคุณผู้ชมฮะเมื่อ3วันก่อนคุณผู้ชมจำได้มาที่เราเล่าอุบัติเหตุหนึ่งฮะที่เหมือนกับว่ารถใหญ่ชนกันเองอ่ะแล้วมีจังหวะหนึ่งฮะที่กู้ภัยเนี่ยกำลังจะไปช่วยเหลือคือเหตุการณ์เนี้ย
ครับ
รถใหญ่ฮะมีคนตาย1คนมีคนบาดเจ็บสาหัส1คนครับก็เป็นรถบรรทุก10ล้อครับ ขนข้าวสารมาเต็มคันรถเลยฮะคือคนขับเนี่ยบาดเจ็บสาหัสครับชื่อว่านายโกมินขันสุปัตอายุ42ส่วนคนที่นั่งมาด้วยเป็นเมียของนายโกมินคนขับครับชื่อว่านางธนาภาขันสุปัตอายุ42ตายคาที่เลยฮะ จังหวะหนึ่งฮะคุณผู้ชมจำได้ไหมที่เราเคยเล่าข่าวให้กับคุณผู้ชมฟังฮะว่าหน่วยกู้ภัยเนี่ยกำลังใช้เครื่องตัดถ่างช่วยเหลือคนที่อยู่ในรถออกมาฮะ แล้วมันมีภาพภาพหนึ่งที่ เป็นภาพที่แชร์ในโลกโซเชียลเหมือนกับว่าเห็นใบหน้าใคร โผล่มาอยู่จากรถฮะคุณผู้ชมซึ่งหลายคนบอกว่าอาจจะเป็นใบหน้าของคนที่นั่งข้างคนขับหรือเปล่าคนที่ตายอ่ะ
เอาคุณผู้ชมลองดูภาพฮะอันนี้คือภาพที่ถ่ายมาจากกล้องเนี่ยนะฮะแล้วคนก็สงสัยว่าเอ๊ะมันใช่หรือไม่ใช่
นะฮะ เขาบอกว่าไม่น่าจะใช่คนที่นั่งมาด้วยเพราะว่าคนที่นั่งมาด้วยที่ตอนหลังตายเนี่ย เขานั่งคว่ำหน้าฮะเพราะฉะนั้นคือที่เราเห็นแบบนี้ไม่รู้ว่าวิญญาณอะไรแต่ที่แน่ๆก็คือเขาบอกว่าก็อาจจะเป็นวิญญาณนั่นแหละเพราะว่าแถวๆนี้ มีคนมาทิ้งชีวิตแล้ว ถ้านับจริงๆนะเป็นพันศพเลยนะ
คือในช่วงภายในอาทิตย์นี้ก็แล้วกันสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับคุณผู้ชมจะเห็นว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นที่จุดนี้โดยเฉพาะที่บริเวณศาลเจ้าพ่อปู่โทนเนี่ยหลายข่าวด้วยกันผู้สื่อข่าวก็ตรวจสอบบอกเอ๊ะทำไมมันเกิดอุบัติเหตุแบบนี้บ่อยครั้งแน่นอนฮะเดี๋ยวค่อยพูดเรื่องเกี่ยวกับเรื่องวิศวกรรมเรื่องคมนาคมขนส่งเอาเรื่องความเชื่อก่อนดีกว่าชาวบ้านครับบอกว่าพื้นที่แห่งนี้เนี่ยมันเป็นถนนลูกรังที่สร้างเป็นถนนคอนกรีตเมื่อ3ปีก่อนที่ผ่านมาเนี่ยเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งมากนะครับใน1เดือนแล้วก็เกิดอุบัติเหตุอย่างน้อย1ครั้งแล้วก็เกิดมากที่สุด7ครั้งต่อเดือนเราดูจากตำนานของชาวบ้านก่อนแล้วกันชาวบ้านเล่าว่ายังไงบ้างครับคุณปิ๊ก
คือเขาบอกว่าเมื่อประมาณ 50-60 ปีที่แล้วนะคือยาวนานมากเลยฮะญาติพี่น้องของคนที่ตายไปก่อนหน้านี้ก่อตั้งศาลเจ้าพ่อปู่โทนขึ้นมาฮะเพื่อเวลาใครเกิดอุบัติเหตุเนี่ยก็ของมาเซ่นไหว้กันครับ ปู่โทนก็บอกว่าก็ตั้งตามชื่อคนที่ตายในช่วงแรกๆนั่นแหละก็คือในโทนเป็นพ่อค้าขนลามาจากที่โคราชครับกำลังจะขับรถไปที่ชลบุรีแต่พอเดินทางมาถึงตรงทางโค้งถนน203รถ10ล้อของในโทนเกิดอุบัติเหตุเสียหลักที่โค้งมรณะตรงนี้ครับ แล้วสุดท้ายในโทนก็ตายไปชาวบ้านบางคนเล่าให้ฟังครับบอกว่าตอนกลางคืนเนี่ยเหมือนเห็นเงาคนเดินวนเวียนอยู่แถวๆนั้นบางคนก็ว่าน่าจะเป็นปู่โทนนั่นแหละคนที่เคยตายนะฮะแต่บางคนก็เชื่อว่าเป็นวิญญาณที่วนเวียนอยู่แถวๆนั้นนั่นแหละฮะ
ครับ
ซึ่งส่วนใหญ่เขาบอกว่าจริงๆแล้วการตายของโค้งมรณะที่ว่านี้อาจจะมีหลายสาเหตุบางคนก็บอกว่า อาจจะขับรถมาเร็วแล้วเสียหลักหลุดโค้งก็ไปได้หรือบางคนก็อาจจะรถเบรกแตกคล้ายๆกับรถพ่วง18ล้อที่เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ
ครับส่วนภาพที่ท่านผู้ชมเห็นนี้เป็นภาพที่ขออนุญาตเอ่ยถึงนะฮะรายการเจาะประเด็นเราเคยนำเสนอเรื่องนี้ฮะคุณผู้ชมฮะในตอนที่ชื่อว่าโค้งกินคน เชื่อเพราะอาถรรพ์เจ้าพ่อปู่โทนออกอากาศเมื่อวันที่ 21 มีนาคม 2512 นะฮะและจุดที่ท่านผู้ชมเห็นนี้ก็คือศาลเจ้าพ่อปู่โทนเราไปในช่วงเวลากลางคืนเพราะช่วงเวลานั้นช่วงเดือนมีนาคม 2512 เนี่ยมันจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยมากแล้วก็เกิดขึ้นที่จุดนี้ แขกรับเชิญมี2ท่านฮะในรายการแต่ว่า1ท่านที่ไปพิสูจน์พื้นที่เลยคุณผู้ชมหลายท่านอาจจะรู้จักถ้าเป็นแฟนคลับเขานะก็คือก๊อตดราก้อนมังกรสู้ผีหรือว่าคุณสุภกฤษพิบูลศิลป์นะฮะซึ่งเป็นคนที่ชอบไปท้าไปทายไปลองดีอยู่แล้วอีกหนึ่งท่านก็คือนะฮะทางด้านของคุณเปียกนครนายกคุณสุประสินผลภาษีซึ่งเป็นประธานชมรมศูนย์พระเครื่องตลาดพรีเซนเตอร์จังหวัดปทุมธานีข้อมูลของสองท่านเนี่ยไม่ตรงกับที่ชาวบ้านเล่านะคุณผู้ชมฮะเราเริ่มจากก๊อตดราก้อนก่อนละกันอย่างก๊อตดราก้อนเนี่ยซึ่งไปลงพื้นที่เนี่ยนะคุณผู้ชมฮะ ก๊อตบอกว่าจุดนี้มันเป็นโค้งหลบตาหรือว่าโค้งจันเซียวฮะมักจะทำให้เกิดอุบัติเหตุโดยเฉพาะทางฝั่งขาลงเขาและรถบรรทุกขนาดใหญ่เนี่ยมักจะเกิดอุบัติเหตุ ก๊อตเชื่อว่ามันเป็นเรื่องความประมาทมากกว่าความอาถรรพ์ส่วนการสร้างศาลก๊อตบอกว่าจริงๆแล้วการสร้างศาลเนี่ยเป็นเพราะมีนักแสดงท่านหนึ่งน่าจะเล่นภาพยนตร์หรือละครที่ชื่อเหมือนกับชื่อโทนเนี่ยแหละฮะ และภายในศาลอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่มันจะมีฤาษีมีพระพุทธรูปจำนวนมากมันมาจากต่างถิ่นต่างที่คือวางระเกะระกะไปหมดและป้ายก๊อตบอกว่ามันวางแล้วไม่เหมาะสม อะไรที่ทำให้ก๊อตบอกว่าสงสัยจะเจอดีปรากฏว่าในวันที่เราไปถ่ายทำเนี่ยแล้วก๊อตมีการ Facebook Live ฮะก็ท้าทายบอกเลยแต่ปรากฏระหว่างกำลังจะท้าจะทายพูดได้แค่ว่าจุดนี้ไม่ควรมีเนี่ยฮะจุดนี้เนี่ยนะฮะคุณผู้ชม ประมาณนาทีที่เนี่ยก๊อตกำลังจะท้าทายปรากฏเน็ตค้างฮะ
เป็นไงฮะ เอาเหรอฮะ
คือเราก็ถามแอนก๊อตลืมจ่ายค่าเน็ตหรือเปล่าหรือว่าสัญญาณเน็ตมันไม่ค่อยดีแต่มันแปลกฮะเพราะว่าคำพูดที่ก๊อตบอกว่าก๊อตเขาพูดแล้วอินเทอร์เน็ตมันค้างก็คือบอกว่า
อืม
จุดนี้ไม่ควรมีเจ้าพ่อถ้าเจ้าพ่อเฮี้ยนจริงไม่มีสิทธิ์เอาชีวิตมนุษย์ขอให้มาเอาชีวิตผมและยืนยันว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจุดนี้เป็นเพราะความประมาทไม่ใช่เพราะอาถรรพ์แต่อย่างใดก๊อตบอกประโยคนี้ฮะดีชั่วที่ตัวทำเวรกรรมที่ทำตัว แล้วก๊อตบอกว่าเขาไปจุดนี้เขาไม่รู้สึกถึงความผิดปกตินะซึ่งต่างจากทีมงานเจาะประเด็นซึ่งบอกว่าไปแล้วรู้สึกแปลกๆยังไงไม่รู้ไปแล้วเหมือนกับเอ๊ะมันแปลกๆอ่ะก็ว่ากันไปนะฮะส่วนคุณเปียกนครนายกเป็นคนปราจีนเป็นคนนครนายกฮะบอกว่าหลวงปู่โทนเอาจริงๆแล้วเป็นพระธุดงค์ฮะสายกรรมฐานเมื่อมรณภาพชาวบ้านจึงสร้างศาลคนเสียชีวิตส่วนใหญ่เป็นเพราะอาถรรพ์หรือดวงตกฮะหรือทำเวรทำกรรมและมันก็จะมีฤดูเลือดฤดูเลือดคือจะมีคนเสียชีวิตจุดเนี้ยในช่วงฤดูฝนเป็นส่วนใหญ่ คนเสียชีวิตบางทีไปเข้าฝันญาติพี่น้องบอกฉันอยู่ตรงนี้ฉันไปไหนไม่ได้เพราะเหมือนกับว่า ต้องปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิบำเพ็ญเพียรอาจจะเป็น100 ปีถึงจะได้ไปผุดไปเกิดฮะแต่ไม่ใช่เป็นเพราะเจ้าพ่อปู่โทนกักขังไว้และคุณผู้ชมดูให้ดีๆนะฮะเขามีชาวบ้านเนี่ยชอบนำไก่ฮะเป็นรูปปั้นไก่มาถวาย พี่เปียกบอกว่าที่นำไก่มาถวายไม่ใช่มาขอโชคขอลาภฮะแต่ขอให้แคล้วคลาดจากอุบัติเหตุนั่นเองแต่ถามว่าคือจุดนี้มันจะใกล้ๆกับทางเขาใหญ่มันเป็นเส้นทางเชื่อมระหว่างอีสานไปทางภาคตะวันออก เขาบอกว่าจริงๆแล้วถ้าเทียบกับศาลอื่นๆเช่นศาลเจ้าพ่อดงพญาเย็นหรือศาลอื่นของเขาใหญ่ศาลนี้ถือว่ามีความเฮี้ยนหรือว่าเขาเรียกว่าอาถรรพ์เนี่ยน้อยกว่านะถ้าเทียบกับศาลอย่างเช่นศาลเจ้าพ่อดงพญาเย็นเนี่ยนะฮะ
เนี่ยฮะดูความลี้ลับความหลอนนะโดยเฉพาะไปตอนดึกๆมืดๆนะน่ากลัวเหมือนกันนะ
ครับ